สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย ปุกหุต คลิปนี้ ผมจะมาพูดเรื่อง จุดประสงค์ที่เราเปิดคอร์สสอนอบรม นะครับ ก็คือเพื่อทำการ ทำศูนย์วิจัยและทดสอบพัดลมตามมาตรฐานสากลนะครับ เนื่องจากว่าการ จะทำศูนย์ ทดสอบมาตรฐานสากลให้กับพัดลมอุตสาหกรรมนั้น ต้องรวบรวม นะครับ ผู้ที่สนใจพัดลมด้านนี้ ให้เป็นกลุ่มก้อนที่มีจำนวนมากพอสมควร เราถึงจะ ยื่นเรื่องไปที่หน่วยงานรัฐ เพื่อที่จะ ขอก่อตั้งศูนย์ทดสอบพัดลมนะครับ เหมือนในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ สมัยก่อนนะครับ ทั้ง อเมริกาเลยก็จะมีพัดลมมีบริษัท <coughs> ที่ผลิตพัดลมเหมือนอย่างตั้งพิริยะเนี่ยครับ จำนวนเยอะ แต่เขาเล็งเห็นแล้วว่าถ้าจะส่งออกพัดลม จำนวน หลายๆบริษัทเนี่ยก็ต้องทำมาตรฐานเดียวกัน เขาก็เลย รัฐบาลก็เลยก่อตั้งเป็น สถาบัน AMCA นะครับ ก็เป็น Air Movement and Control Association ขึ้นมา จะเป็นกึ่งลักษณะของรัฐวิสาหกิจนะครับ เพื่อให้มันมีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนั้น เขาก็ทำสถาบันเสร็จแล้วก็รับทดสอบ พัดลมของทุกบริษัท ทั่วประเทศนะครับ ใครที่พัดลมรุ่นไหน มีการทดสอบแล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้นะครับ การทดสอบก็ ต้องส่งพัดลมของตัวเองมาแล้วก็เสียเงิน นะครับพอทดสอบเสร็จแล้วก็ได้สติกเกอร์ไปว่ารุ่นนี้มีการรับรองว่ารุ่นนี้ ของเขาเอาไปทำเป็นซีรีส์ได้ทำแคตตาล็อกได้นะครับ ว่ามีการทดสอบโดยที่ทางบริษัทผู้ผลิตนั้นไม่ต้องทดสอบเองนะครับ ใช้สถาบันกลางแล้วสถาบันกลางนี่ก็ตั้งขึ้นโดย รัฐบาลนะครับ มีอาจารย์มีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญเป็นคนรับรองทั้งหมด เขาก็เลยส่งขายในทั้งยุโรป เอเชียและทั่วโลกได้นะครับ ทีนี้ ตั้งแต่ที่ ผมทำพัดลมมาเกือบ30 ปีเนี่ย สมัยแรกๆนั้นมีปัญหามากก็คือ พัดลมทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ เนื่องจาก ประเทศไทยเราไม่มีมาตรฐานอันนี้นะครับ ไม่มีการรับรองตัวนี้แล้วก็ ไม่มีใครให้คำแนะนำเราได้ว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อให้พัดลมที่เราผลิตขึ้นมานั้นมีมาตรฐาน นะครับ ให้ผู้ซื้อเขายอมรับได้ อย่าว่าแต่นอกประเทศเลยครับในประเทศก็ยังไม่ค่อยเชื่อถือกัน ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเรารวบรวมกลุ่มได้สักกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นผู้สนใจพัดลมด้านนี้ก็เลยคิดว่าเราเปิดอบรมเพื่อให้ ทุกคนมารวมกลุ่มกันสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็จะได้นำ รายชื่อสมาชิกเพื่อไปยื่นกับสวทช.หรือว่าสถานที่อื่น ของราชการที่มีการพัฒนา อุตสาหกรรมหรือว่าเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้เขาสนับสนุนเราในการ สร้างเป็นสถาบันขึ้นมานะครับ อย่างของอเมริกาเนี่ยเขาได้รับรองมาตรฐาน แต่เขาก็ไม่ได้ทุกรุ่นนะครับอย่างพัดลมสักยี่ห้อหนึ่งมันมีเป็น10 โมเดลนะครับบางโมเดล บางรุ่นได้รับบางรุ่นไม่ได้รับ เขาก็มีสติกเกอร์แปะอยู่ในแคตตาล็อกของเขาบางรุ่นที่ไม่ได้มี สติกเกอร์ก็นั่นหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ทำการทดสอบนะครับ แต่ว่า อยู่ในแคตตาล็อกเนี่ยอันไหนไม่มีการทดสอบเขาก็ไม่บอกเรานะครับเราก็ ไม่รู้นะครับเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้บอกกันทั่วไปนะครับ ทีนี้การนำเข้าพัดลมอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราเสียดุล การค้าเป็นจำนวนมากนะครับพัดลมอุตสาหกรรมประเภทนี้เนี่ยใช้ในหลายวงการมากทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ ในอุตสาหกรรมการบินก็มีนะครับตามสนามบินต่างๆก็มีพัดลมพวกนี้ทั้งนั้น ในการสร้างรถไฟใต้ดินขุดอุโมงค์ ครับใช้พัดลมอุตสาหกรรมพวกนี้ทั้งนั้นทั้งหมด ฉะนั้นดุลการค้าเราเสียไปกับการสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ พัดลมพวกนี้บางยี่ห้อก็ มาจ้างเราผลิตด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ติดยี่ห้อของเขา ทีนี้ พัดลมพวกนี้มันใช้กันทั่วไปหมดนะครับ เมื่อสัก 20 ปีที่แล้วเรายังไม่มีความรู้ก็ไม่มีโรงงานผลิตพวกนี้อันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเขาก็ซื้อมาจากนอกแต่ช่วง 20 ปีมานี้เราทำได้หมดแล้วนะครับ เราทำได้ บางครั้งดีกว่าที่อื่นด้วยซ้ำดีกว่าของต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ไอ้ที่เราต้องการจะสร้าง สถาบันทดสอบ มาตรฐานอันนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่ว่า จะได้ สอนให้เด็กรุ่นหลังนะครับ มีความรู้มากขึ้น นะครับเผื่อเราจะได้ นำความรู้พวกนี้ ผลิตขึ้นมาแล้วก็ ไปขายในต่างประเทศใกล้เคียงเราก็ยังดีนะครับแถบเอเชียอาคเนย์เนี่ยว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็กำลังพัฒนาเหมือนเราเมื่อสัก20 ปีที่แล้วเขาก็ยังไม่มีความรู้เรื่องพัดลมแบบนี้เท่ากับเรานะครับ ทีนี้ ตัวอย่างของพัดลมพวกนี้เนี่ยที่ใช้อยู่ใน การขุดอุโมงค์หรือว่ารถไฟใต้ดินต่างๆนะครับก็ใช้พัดลมพวกนี้แหละครับเป็นตัวส่งลม อากาศสะอาดเข้าไปที่ข้างในอุโมงค์นะครับเพราะพัดลมพวกนี้จะใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องหยุดเลยเป็น พวกมอเตอร์3สายนะครับฉะนั้น มันเป็นเหมือนพัดลมอุตสาหกรรมที่ใช้ในโรงงานได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน นะครับ พัดลมที่ใช้ส่งลมในอุโมงค์ได้เป็นหลายกิโลเมตรนะครับตัวหนึ่งส่งไปได้ไกลมากนะครับ พวกนี้ก็เป็นพัดลม ที่เราทำขึ้นมาในประเทศนะครับเป็น contra fan นะครับ พัดลมที่ใช้อยู่ในสนามบินนะครับเป็นพัดลมที่ส่งลมเย็นขึ้นเครื่องบิน เวลาเครื่องบินจอดอยู่ที่สนามบินเขาจะไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ต้องมีการส่งลมเย็นขึ้นไปบนเครื่องเพื่อให้ พนักงานที่ยังทำงานอยู่ในนั้นเนี่ยหายใจออกถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีแอร์มันก็จะหายใจไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นลมเย็นที่ส่งจากภาคพื้นขึ้นไปบนเครื่องบิน ในขณะที่จอด รอผู้โดยสารนะครับ ทีนี้เรามานึกถึงว่า ถ้าเราสร้างคนนะครับเร่งพัฒนาศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้ นะครับ อาจจะเป็นนักศึกษา อาจจะเป็นปวช.นะครับ พัฒนาขึ้นตั้งแต่ตอนนี้โดยต่อยอดจากเราซึ่งผมคิดว่าผมจะสอนให้ทุกระดับนะครับ เพื่อให้มีความรู้ในการที่จะพัฒนาไม่ต้องมาเริ่มที่ศูนย์เหมือนเราเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วเราเริ่มจากศูนย์ไม่มีคนสอนนะครับทำยังไงก็ไม่รู้ งมอยู่เป็นหลายปีนะครับ ของเราเนี่ยก็ จะต่อยอดให้เขามาต่อยอดไปเพื่อให้ เด็กรุ่นหลังของเราหรือประเทศไทยเราเนี่ย ถ้ามีการสถาบันที่สามารถรับรองมาตรฐานได้และทุกคน หันมาเปิดโรงงานพวกนี้ แล้วก็ส่งต่อเทคโนโลยีไปประเทศข้างเคียงเป็น connection ไป ประเทศข้างเคียงเขายังไม่มีการพัฒนา เหมือนกับตั้งพิริยะนะครับ เขาก็จะเหมือนกับเราเมื่อ 20 ปีที่แล้วอย่างที่บอกก็คือยังไม่มีโรงงานที่สามารถผลิตตามมาตรฐานสากลได้ฉะนั้น ถ้าเราผลิตได้ก่อน ทุกคนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยมีความสามารถต่อจากตั้งพิริยะไปเลยไม่ต้องเริ่มที่ศูนย์เนี่ยก็จะได้เปรียบเขานะครับ โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ก่อสร้างนะครับ โครงการใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยทุกแห่งนะครับ อนาคตด้านนี้ย่อมจะยาวไกลไป เพราะว่าถ้าเราทำได้ เราผลิตของเราเองไม่ต้องอาศัยพัดลมจากต่างประเทศนะครับ เราก็จะได้เปรียบเขา เพราะว่า พัดลมมาจากอเมริกายุโรปญี่ปุ่นหรือที่ไกลๆก็แล้วแต่เนี่ย เราจะราคาถูกกว่านะครับ อีกทั้ง การดูแลรักษาเราก็จะทำได้ ง่ายกว่าเพราะเราอยู่ใกล้นะครับ ต่อให้เป็นแถบเอเชียหรือประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะไปใกล้กว่านะครับ เนื่องจากว่าสถาบันที่สอนพัดลมด้านนี้ที่โดยละเอียดเนี่ยมันไม่ค่อยมี หรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะไปจากอดีตถึงปัจจุบัน เพราะว่าการที่จะหาอาจารย์ที่จะสอนเรื่องพัดลมพวกนี้เนี่ย สมมุติว่า มีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยากจะสอนพัดลมพวกนี้ อันที่หนึ่งคือเขาต้องลงทุนซื้อพัดลมนะครับ แล้วก็พัดลมแต่ละตัวมันไม่ใช่ราคาถูกๆ ราคาหลายหมื่น เป็นแสนก็มีตัวใหญ่นะครับ อาจารย์เขาจะมี ทางหาเงินมาซื้อไอ้พัดลมนี้หลายๆชนิดได้ยังไง เขาก็จะ ซื้อไม่ไหวนะครับ พอซื้อไม่ไหวก็จะไม่มีพัดลมให้ทดลอง ไม่เหมือนกับเราซึ่งสร้างพัดลมอยู่ทุกวัน เราทดลองได้ทุกวัน ฉะนั้นความรู้ความชำนาญของเราก็จะมีมากกว่าอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยนะครับ ฉะนั้นความรู้ประสบการณ์ต่างๆของเราเนี่ย เราทำมาเยอะนะครับ พัดลมเราทำมาเป็นหมื่นตัวละ 30 ปีนี้ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเจอมาหมดนะครับ เวลามีปัญหาเราก็แก้ พอเราแก้ปัญหาแล้วเราก็มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ ก็ต่อยอดได้ดีกว่า อาจารย์ที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในของจริงนะครับ เราเองนี้ ช่วงประมาณ 15 ปีมานี้เราก็จะใช้มาตรฐานของ JIS นะครับ เป็นตัวหลักในการทดสอบพัดลมของเราเอง เพราะว่าเราไม่มีสถาบัน นะครับ เราก็ไปยืมมาตรฐานของ JIS มาใช้ในการทดสอบ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะส่งพัดลมไปที่ อเมริกาที่AMCAให้เขาทดสอบได้ เคยเช็คราคาแล้วมันแพงมากจนรับไม่ได้นะครับ เราก็เลย ไปใช้มาตรฐานของ JIS ซึ่ง ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันก็คือ ทุกโรงงานที่ผลิตพัดลมก็จะใช้มาตรฐานของเขา ในการที่จะ ทดสอบพัดลมของบริษัทใครบริษัทมันทดสอบเองแล้วก็รับรองกันเอง ของเราที่ทำมา10 กว่าปีก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ทำให้ลูกค้าญี่ปุ่นเราเนี่ย เชื่อถือนะครับ เราก็สามารถที่จะทดสอบ plot curve ต่างๆ ให้ลูกค้าเดาพอใจได้ว่าพัดลมที่เราผลิตให้เขาทุกตัวเนี่ย ได้ลมและมีสเปคตรงกับที่เขาต้องการนะครับ ไม่ได้มั่วขึ้นมา ครับ ตัวอย่างของมาตรฐาน JS ก็จะมี เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับเราก็จะเอาบางส่วนมาให้ดู ว่ามาตรฐานเขาก็ มีความละเอียดพอสมควรนะครับเราต้องทำตามนี้เลยในการที่จะวัดลม ฉะนั้นลูกค้าก็จึงจะเชื่อถือเรานะครับนี่ก็คือการ set up ท่อลมที่จะวัดพัดลมแต่ละตัวนะครับเราไม่ได้วัดทุกตัวนะครับเราก็วัดเฉพาะตัวที่ลูกค้าต้องการ นะครับ ตัวไหนที่ลูกค้าคิดว่าเขาอยากทำเราก็ทำให้ครับ อันนี้เราก็ทำมาหลายรุ่นนะครับเต็มไปหมด ก็สรุปแล้วนะครับ วิธีที่เผยแพร่แบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถรวบรวมสมาชิกได้มากแค่ไหน แล้วก็จะประสบความสำเร็จในการพยายามที่จะให้ประเทศไทยเรามีสถาบันทดสอบพัดลมอุตสาหกรรมเนี่ย จะทำได้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่ขึ้นอยู่กับผมคนเดียวก็ขึ้นอยู่กับคนที่สนใจว่ามีมากแค่ไหน ถ้ามีมาก และ มีคนที่เห็นความสำคัญก็ ต้องมาช่วยกันด้วยนะครับ เพราะทำคนเดียวมาเกือบ 20 ปีแล้วก็ยังไม่สำเร็จ นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเหตุผลที่ผม พยายามออกมาเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านนี้ครับขอบคุณครับ